โอกาสทองของวันพุธในการที่จะตัดสินใจเรื่องของความรักความมั่นคงของชีวิตเนี่ยมันมาเมื่อไหร่ ตอนอายุยี่สิบสามเนี่ยรอบแรกเนี่ย มันอาจจะเป็นรอบที่ ยังไม่ได้มั่นคงมากหรอก แต่ตัวเองมั่นใจเหลือเกิน <laughs> มั่นใจเหลือเกินว่าโอ้โห ฉันจะต้องเลือกคนนี้แน่ๆฉันจะต้องเดินทางนี้แน่ๆ คือคนวันพุธเนี่ยเป็นคนที่ มีการวางแผนและมั่นใจตัวเองสูง แต่ด้วย ความ มีจุดเดือดในบางครั้ง ที่อาจจะควบคุมได้บ้างไม่ได้บ้างนะ ก็มีโอกาสเช่นเดียวกันที่ คนเกิดวันพุธเนี่ย จะ มีการตัดสินใจที่มัน เด็ดขาดไปในทางที่ ต้องล้างไพ่เรื่องความสัมพันธ์ สักรอบหนึ่งกัน แล้วพอกว่าจะรู้สึกตัวอีกทีตอนอายุยี่สิบแปดเนี่ย เราก็ อยู่ในสถานะของการพิจารณาแล้วว่าเราจะเริ่มต้นใหม่กับใครบางคน คือ ยี่สิบแปดเนี่ยนะ ไม่ว่าเราจะโสดหรือมีคนรักอยู่แล้วมันจะมีจังหวะเวลา ที่ทำให้เราอะ รู้สึกว่าเอ๊ะ เราจะต้อง คิดหรือตัดสินใจ ที่จะเริ่มต้นใหม่อีกครั้งดีไหม แล้วถ้าหากว่าเรา จะโสดหรือมีคนรักก็แล้วแต่นะ พอเราอายุเข้าสามสิบเอ็ดขึ้นมา อาจารย์จะบอกว่ามันเป็นจังหวะแรกที่เป็นโอกาสทอง ของคนที่เกิดในวันพุธว่า เราจะไปต่อกับ คนที่เรา มั่นใจตั้งแต่ยี่สิบแปดหรือเปล่า เราจะไปตอบคนที่คบอยู่ในตอนสามสิบเอ็ดหรือเปล่า ถ้าไม่ใช่ นะ มันก็จะต้องเปลี่ยนแปลงใหม่เลยแต่มีโอกาสสูงนะอ่ะตีเป็นอย่างน้อยครึ่งหนึ่งแล้วกันตอนอายุสามสิบเอ็ดอ่ะ ครึ่งหนึ่งคนที่เกิดวันพุธเนี่ย จะเจอความรู้สึกที่ว่ามั่นใจมั่นคง แล้วก็เป็นอย่างนั้นจริงๆความหมายคือ ถ้าได้ตกลงปลงใจ ที่จะเลือก ที่จะ แต่งงานที่จะอยู่กับคนที่จะ ได้ทำอะไรที่มันเป็นการสร้างชีวิตสร้างอนาคตมีสินทรัพย์ร่วมกันกับใครบางคนตอนสามสิบเอ็ดมันเป็นโอกาสทองจังหวะแรก แต่เมื่อกี้ที่อาจารย์พูดไว้คืออะไร วันพุธมีโอกาสแหละ ที่ในบางครั้งเนี่ย มันจะถึงจุดที่ตัวเองรู้สึกว่ามันถึงลิมิตที่เราอะ รู้สึกว่ามันใช่หรือไม่ใช่ละเราอาจอยากจะเริ่มต้นใหม่ ก็มีโอกาสสูง แล้วไงต่อ รักรักเลิกเลิกลังเลใจ แล้วพอรอบที่คนวันพุธอายุสามสิบหกปี นั่นแหละเป็นโอกาสหรือจังหวะที่คนวันพุธเนี่ย จะทบทวนได้อีกครั้งหนึ่งว่า คนนี้จะใช่หรือเปล่า จะเริ่มต้นกับคนนี้มันจะเป็นการ เริ่มต้นชีวิตใหม่ที่ดีไหมแต่อาจารย์บอกว่าอย่างน้อยสุดครึ่งหนึ่งเลยนะเพราะว่าอันนี้เราตีเป็นว่าเราไม่ได้ตรวจดวงชะตาส่วนตัวโดยใช้วันเดือนปีเวลาเกิดชัดเจนแต่ว่าดูคร่าวๆว่าสามสิบหกมันมีโอกาสที่เราอ่ะ จะเลือกจะเจอคนที่ใช่ไง แล้วไงต่อ แต่งเลยไหมอาจารย์ไปอยู่เขาเลยไหมสร้างครอบครัวมีสินทรัพย์ร่วมกันเลยไหม อาจารย์คิดว่าถ้าจะให้ดีนะ ถ้าไม่ใจร้อนเกินไปนะ จะมีแฟนหรือไม่มีแฟนก็แล้วแต่รอดูไป จนอายุครบสามสิบเก้า พอสามสิบเก้าของคนเกิดวันพุธนั่นแหละ ถึงจะค่อนข้างโล่งใจได้ว่านี่น่าจะเป็นรอบท้ายๆหรือจะเป็นรอบสุดท้ายที่เราจะต้องตัดสินใจแล้วว่า คนนี้คือคนที่เราจะอยู่กันไปจนแก่จนเฒ่าแต่ไม่ว่าจะเป็นอย่างไรก็แล้วแต่ ตอนที่คนวันพุธอายุสามสิบเก้าหรือสามสิบเก้าไปแล้วเนี่ยนะ อาจารย์แนะนำข้อหนึ่งว่าถ้าเราคิดว่าคนคนนี้ เราอยากจะ ดูเขาไปก่อนว่าจะอยู่กับเรา ตลอดรอดฝั่งหรือเปล่าแต่อยากจะในระยะเวลาที่อยู่ด้วยกันอยากจะเสริมดวงความรักให้มีความสัมพันธ์ที่ดีให้มีการเสริมเรื่องของการเงินการทองที่ดีอ่ะ ก็ใช้ลักษณะของ ชื่อสกุลก็ได้ ดูแค่พื้นฐานนะก็เอามาทำยันมหาเศรษฐี เพื่อให้ครองรักกันไปสามัคคีกันไป แต่ถ้าคนที่เราคบอยู่นะตอนอายุสามสิบเก้าเรามีความรู้สึกว่าคือคนที่ใช่ที่สุด รักมากที่สุด อยากให้ดวงคู่กันไปถาวรไม่มีใครเข้ามาตรงกลางเลยก็ให้ใช้ทั้งชื่อสกุลวันเดือนปีถ้ามีเวลาเกิดด้วยส่งให้อาจารย์เพื่อเสริมดวงด้วยกะลาตาเดียวคู่รักซึ่งเป็นการเสริมดวงระดับสูงสำหรับคนที่เราใช่ที่สุดนะและรักมากที่สุด